ถ้าหากว่าคุณนะคะไม่เคยได้หลับได้นอนมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปี คุณคิดว่าคุณจะเป็นยังไงคะ เชื่อไหมคะว่ามีมนุษย์ที่ไม่เคยหลับไม่เคยนอน มาจนถึงตอนนี้เป็นเวลานะคะกว่า 50 ปีแล้วอยู่ด้วยนะคะ คุณลุงไทงอกหรือว่าไทหง็อก คุณลุงชาวเวียดนามที่ป่วยเป็นโรคนอนไม่หลับมาตั้งแต่อายุนะคะ เพียงแค่ 26 ปี ซึ่งคุณลุงนะคะป่วยเป็นโรคภาวะนอนไม่หลับอย่างรุนแรง ที่แม้แต่ยานอนหลับก็เอาไม่อยู่ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่น่าประหลาดใจก็คือ คุณลุงแกยังคงมีสุขภาพดี แม้คุณลุงจะไม่เคยได้นอนก็ตาม แถมคุณลุงนะคะบอกว่าคุณลุงมีเวลาเหลือเฟือในตอนกลางคืน เพื่อทำงานในสวนของลุงต่อไปอย่างสบายใจ กรณีของลุงหงอกนั้น เป็นกรณีนะคะที่ไม่เคยหลับเคยนอนแม้แต่วันเดียว ซึ่งถือเป็นกรณีที่ไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อนเรียกได้ว่าเป็นเคสพิเศษที่คงต้องศึกษากันต่อไปละค่ะ
นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ